I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah.
รถใหม่ป้ายแดงคันนี้กะ ใส่ตะแกรงซิ่งกับผมไปพี่น้องนะเพื่อนเอาตะแกรงซิ่งพร้อมนี่พี่น้อง เอ่อ ตะแกรงซิ่งเกล็ดปลาพี่น้องสะอาดแท้แน่นอนสูตรราชารถเกี่ยวซิ่งใส่ไปเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องนะครับ เอ่อสำหรับผู้ที่ ที่สั่งตะแกรงกับผมไปเนาะเอาวิธีใส่มื้อนี้สิมาบอกวิธีใส่พี่น้องนะ นี่ครับ ผมจะเขียนไว้ให้แล้วนะนี่ นี่นะพี่น้องผมจะเขียนไว้ให้แล้ว มึงได้พี่น้อง อ่า เห็นว่าผมเขียนไว้ ด้านท้ายรถคือลูกศรลูกศรสี่บอกนะแล้วก็ด้านบนคือด้านบนคือปีนทั้งนี้ขึ้นพี่น้องนะนี่แหละ จังสี่กับโบแมนเด้นะตรงอยุ่จังสี่พี่น้องนะ อันนี้จะเป็นหูน็อตเด้อพี่น้องเนี่ยนะหูน็อตหูน็อต อ่าด้านหลังหูน็อตด้านหน้า ตัวนี้หูน็อตด้านหลังด้านหน้าตัวนี้หันไปทางท้าย นะพี่น้องหันไปทางท้ายรถจังสี่เด้อ นี่พี่น้องนะจังสี่ครับนี่ มันมันที่เขาตะแกรงไอ้ตะแกรงมันที่เขาในปองนี่หลุมพอดีเลยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มันต้องใส่สองคนนะพี่น้องนะนี่มันต้องใส่สองคนนะ ผู้หนึ่งไปอยู่ฝั่งนะพุ่นอันนี้คือเปลี่ยนตะแกรงแบบบ่ต้องถอดบางคนไปไปถอด สุดตะแกรงออกมาถอดแล้วบัดนี้บ่ได้ทาทาน้ำยากันไข้ เฮ็ดให้ตะแกรงรุดได้พี่น้องนะตะแกรงนี่คือรถไม่ไปแดงเขาบ่จำเป็นจะต้องมามั่งตะแกรงออกมานะห้ามมั่งพี่น้องนะเขาเขาขันน็อตมาอย่างดีได้ทาน้ำยากันไข้พร้อมแล้วก็ตรงศูนย์พร้อมตอนนี้ นะปันเฮาถอดมาใส่ตะแกรงแล้วมาประกอบ นี่แล้วพี่น้องนะแขนศอก ลูกเบี้ยว นะกับขาตะแกรงกับตะแกรงนี่นี่ตะแกรงตัวนี้เวลามันหล่อนหล่อนบ่ได้กันข้างซ้ายกับข้างขวาบ่เท่ากัน เฮ็ดให้ลูกปืนแตกไวพี่น้องนะแล้วก็เฮ็ดให้ล่างตกพร้อมนะ อ่าพี่น้องขอบอกก่อนนะวิธีใส่บ่ต้องมั่งใส่นี่ผมเฮ็ดให้ผู้ดีเด้อพี่น้องนะครับนี่นี่นี่ เห็นป่ะครับมันจะป้อนเขาได้ผู้ดีเด้อนี่นะนี่ ด้าน ด้านบน ก็คือด้านบนนี่ปิ้นปิ้นขึ้นเทิง ด้านท้ายตัวรถลูกศรสี่ไปทางท้ายรถเด้อพี่น้องนะ อันนี้หูน็อตผมจะมักหูน็อตไว้นะเห็นป่ะนี่หูน็อตนะครับ อ่าผมก็ ให้พี่น้อง เอ่อไปเบิ้งรถพี่น้องเองเนาะ ว่าหูน็อตตัวนี้นะครับมันอยู่หม่องใดนะแล้วก็ตัด นะตัด แต่ว่าตัวนี้ผมเฮ็ดในเป๊ะเลยเด้พี่น้องนะ นี่เป๊ะแล้วแต่ว่าสิตัดยับไปจังซี่ แล้วแต่นะพี่น้องนะพี่น้องเอาตลับเมตรวัดเอาก็ได้เนาะวัดจากนี้ไปฟังพุ่นนะแล้วก็มาตัดผมบ่มั่นใจว่าของพี่น้องมันอยู่ส่ำใดนะ นะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปเบิ่งตามนี้นะ แล้วก็ตะแกรงซิ่งผมพี่น้อง อ่า สิส่งให้เพิ่นพี่น้องนะ เอ่อเมื่อคืนนี้ก็โทรมาพี่น้องนะเหลือเหลืออันเดียวสุดท้ายพี่น้องนะสิบตะแกรงสิบอันเหลืออันเดียวสุดท้าย <coughs> นะ เอ่อยังอยู่ท่านหนึ่งนะผู้ใดโทรมาก็คือได้นะเหลืออีกอันเดียวเด้ นะผมสิส่งให้พี่น้องไปทางสุรินทร์นะกาบเชิงบ่แล้วก็บุรีรัมย์แน่นะอุบลพี่น้องนะอุบลนะ มีอุบลมีมุกดาหารพี่น้องอำนาจเจริญมีนะครับแล้วก็ ทางนครพนม อุดรพี่น้องขอนแก่นนี่ผมสิส่งไปเพิ่นเนาะไล่บ่เบิดดอกพี่น้องเนาะทั้งเบิดสิบอันเอ้ยทั้งเบิดมีอยู่สิบอันพี่น้องสิส่งมื้อนี้เก้าอันนะเหลืออันนึงพี่น้องนะนี่ นะครับ อ่าเดี๋ยว ตะแกรงสูตรนี้อยู่ในรถผมพี่น้องนะรถผมรถราชารถเกี่ยวซิ่งสูตรราชารถเกี่ยวซิ่งพร้อมเด้ กะผมสิเปิดรถนะไอ้เปิดคลิปนะผมสิเอ่อ รถผมที่เกี่ยวเขาแล้วก็มาปล่อยให้พี่น้องเบิ้งนะผมสิให้พี่น้องเบิ้งคลิปคลิปนั่นพี่น้องเนาะคลิปเกี่ยวเขาปีที่แล้วเด้ เกี่ยวเขาปีที่ผ่านมาบางยานี่จ้อๆนี่พี่น้องเนาะเกี่ยวเขาเจ้าสุดท้ายแล้วก็เอารถเมื่อล่างนะ ผมเลยถ่ายคลิปเอาไว้พี่น้องเนาะปล่อยเขานะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ้งคลิปพี่น้องเนาะไปเบิ้งคลิป เกี่ยวเขาแล้วก็ปล่อยเขาให้พี่น้องเบิ้งสดๆแล้วก็ปล่อยเบิ้งให้เบิดถังเลยนะให้เบิดถังอุ่มเลยพี่น้องเนาะ สดๆจ้าๆเลยพี่น้องไปเบิ้งกันเลยครับไปเลย ตอนนี้ก็ ปล่อยเขาพี่น้องนะเดี๋ยวก็จะขึ้นไป ข้างบนนะขึ้นไปท้ายข้างเทิง ให้เบิ้งจ้าๆไกลๆพี่น้องไปครับขึ้นไปเบิ้งเทิงกัน